สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมในนามกลุ่มสามศูนย์เหลื่อมแก้งนคร จะมา ดูธุรกิจการทำขนมจีน โดยมี สมาชิกกลุ่มดังต่อไปนี้หนึ่งกับผมนายเดชาอันสน
ค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรีกำนครค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาววิภานีบำรุงนาค่ะ
ครับผมนายกาลงปัวพัฒนพงศ์ครับ
ครับผมนายอธิวัฒน์อักษรครับ
ผมพระพิทักษ์จำปา
ค่ะ ลำดับต่อไปขอเชิญชมวิธีการทำขนมจีนได้เลยค่ะ นะคะที่ตั้งก็คืออยู่ที่หมู่สี่บ้านเสียงนะคะตำบลหนองกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา คือเจ้าของร้าน ค่ะก็อยากจะสอบถามนะคะว่า ทำได้มากี่ปีแล้ว
ผมทำมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ว่าคุณจะมาต่างร้านนี่ ได้ไปเลย
วันหนึ่งขายได้กี่กิโลครับ
วันหนึ่งก็ประมาณวันละร้อยกิโล
ร้อยกว่ากิโลต่อวัน
เริ่มเริ่มต้นนี่ลงทุนแบบไหนครับ
คือเริ่มต้นเลยก็คือต้องหาเครื่องเครื่องหมดและเครื่องน้อยนะครับประมาณ ประมาณหาหาหกหมื่นนะครับแต่ว่า ไอ้ตัวนั้นก็คือส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกับทำเลหนึ่งนะครับทำเลหาทำเลเหมาะแล้วก็ คือเครื่องว่าอะไรหรอกครับว่าจะไหนก็ได้แต่ว่าที่เหมาะต้องการได้ทั้งสำหรับขนมจีนตอนนี้คือหาทำเลนะครับหาทำเลได้หนึ่งแล้วก็คุณภาพสูง
เป้าเป้าหมายนี่วันละกี่กิโลครับเป้าหมาย วันละกี่กิโล ที่ว่าขายเส้นมาเนี่ย
เป้าหมายนี่หมายถึงว่าอนาคตนี่นะ
เป้าหมายต่อวัน
เป้าหมายแต่ว่ามันบ่แน่นอนนะครับเขามีเอาเลยบางวันก็ครับมันได้เป็นขายที่
แล้วแต่ลูกค้าจ้ะ
มันบ่มีเป้าหมายนะครับที่ว่าที่ว่าว่าขายหนึ่งหนึ่งเขาจะขายได้กิโลนะ
อนาคตนี้คิดว่าที่ขยายสาขา
คือตอนนี้ผมมีอยู่แปดสาขานะครับตอนนี้
แปดสาขา
อันนี้สาขาที่
สาขาทุกทางแล้วครับแต่ว่ากับว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าแล้วว่าผมเป็นเฮ็ดคล้ายๆกับระบบแฟรนไชส์นะครับ
เอาทำไมมาให้มาเต็งต่อร้านก็ได้ค่ะทำไมใจมันจะต้อน
รับสอนในป้อมนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ผมสอนครับ
ง่ายไป
รับสอนด้วย
จะเป็นง่ายไป
สนใจไหมคะสอน
ใจไหม
เรียนไหมคะ
เริ่มปลูกมันแล้วว่าทำจีนไหม
น่าจะนะ
พ่อกำลังเดือดอาจารย์นักศึกษาต้ม
บีบได้ยังค่ะ
เอาพักก่อนเลย
แล้วมันก็ต้องว่าว่ามันเข้ากันก่อนนะครับเพราะว่า
พักก่อน ต้องเฮ็ดทายตอนเฮ็ดอยู่แล้ววะ
อันนี้
อันนี้มันอยู่ในกะละมังไม่ใช่
อ่าอันนี้อันนี้คือแป้ง
ถูกจอบ
แป้งเตียกองแล้วใช่ไหมคะจะเอาไปไหนคะ
แจ้งเตรียมเตรียมลงเครื่องด้วยน่ะ
เอาลงเครื่องลง
โอ้นี่นี่เราจะมา
กองเนี่ย
ทำขนมจีนเป็นจากตรงนี้ให้เป็นเส้นนะคะ
สต็อปเราได้
อันนี้เครื่องโรยครับ
เครื่องโรยครับอันนี้เครื่องโรย
เครื่องโรย เครื่องโรย อ๋อเครื่องโรยนี่โอ้โหแบบ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะเราจะก็จะได้เป็นเงินหมื่นขึ้นมาแล้วค่ะ วันนี้เราอุดหนุนเขาไปเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้สี่พันใช่ไหม
โอ้ฝีมือเนาะ
แป้ง สะอาดมากค่ะที่ตรงนี้คือสะอาดมากค่ะ ตาก
โอ้น่ากินเนาะ
โอ้แสดงว่ากลุ่ม วงการเขาก็ถึงมาเรื่อยๆมาหาคนหาเจ้า
สามสี่เจ้าแล้วครับที่มาไทยนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันมันกับคนละอย่างกันนะบางคนบางเจ้ามันสามารถมันจะเป็นถุงเขาเรียมนะ บางบางบางเจ้ามากกับเป็นผู้
นี่คือ
นี่เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เป็นเส้นนะครับ
อ๋อแบบทันสมัยมากเลยค่ะ
เออ
แต่ก่อนเราไม่เคยเห็นอย่างนี้นะคะนี่แต่ก่อนเราทำเป็นเหมือนเหมือนอะไรนะทำมือ
ก่อนเนาะ
นี่เราเราตรวจสอบดูก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นแว่น คือถ้าหน้าแว่นมันตันก็คือต้องงานหนาแว่นออกก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าหน้าแว่นผู้ใดผู้หนึ่งตันแล้วมันจะในเส้นขาดนะครับ
อันอันนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋อแต่ก่อนเราใช้มือทีนี้เราแบบไฮเทคแล้วค่ะ ขนมจีนไฮเทค
ไม่ต้องเจาะกระป๋องแล้วนะคะ
ตอนนี้นะ
จะไม่ต้องเจาะกระป๋องนมแล้ว
ครับเดี๋ยวนี้คือเป็นใช่นะครับถ้าเกิดมาผ่านบริษัทปฏิทอนประมาณสี่แสนนะครับต้นทุน สำหรับการตั้งโรงเซ็นนะ เป็นชุดสแตนเลสหมดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบ่ได้ผ่านบริษัทก็คือประมาณแสนกว่าบาท
เขาเรียกว่าเครื่องอะไรนะคะพี่
เครื่องบีบเส้น
อันนี้เครื่องเลยครับ
เครื่องโรยเครื่องเครื่องเครื่องโรยเส้น
เครื่องโรยเหรอคะ แล้วแล้วตรงที่ออกจากก๊อกมามันเอาดูดมาจากไหนหรือยังไงกันอ่ะ
ข้างล่างครับ
อ๋อ
เป็นเป็นปั๊มของอย่าง
เขาเขาปะดูดไว้ทำไมทำทำไมมัน
คืออันนี้คืออันนี้คือปรับเส้น
ตอนนี้เขาเรียก
เออ
นะครับอันนี้คือ
ตีกลับตีกลับ
อ๋อ
วิธีตั้งเส้นนะครับ
เอาละครับจะเป็นจะ
อ๋อ
ปรับเส้น
เป็นเส้นแล้วนะครับทีนี้ครับ
นี่ต่อไปจะเป็นเส้นแล้วค่ะ ใครไม่มีเส้นอ๋อ
ถ้าไม่มีเส้นเชิญที่นี่
อ๋อ
โอ้อย่างงี้น่ะ
ไปนี่ต้องแรงตลอดใช่ไหมครับ
ครับถ้าหมอไม่เดินกับขนมนั่งนะครับถ้าเกิดว่านั่งคือมันอาจจะเป็นดิบหรือว่าเป็นแฉะ
อันนี้คือขนมยืนใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อนี่ขนมยืนค่ะ
อย่ากวนข้าไหลหมู
ก็เป็นยังครับผมมาว่าโดนหรอกเดี๋ยวก็ได้มาอีก
เอาพัน เอาพัน
พอมามาสามกลุ่มแล้วนะแต่ว่ามาทีละสองสองรอบนะยังยัง
เออ
คือไปถึงแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็
ขาตั้งโอ้ย ขี่รถมาตั้งแต่ขาตั้งเขาเอาลงไปเลย
ประมาณสามสิบคนนะครับที่รออยู่นี่
นี่ได้ นี่นี่มดนี่จะได้เยอะไหมครับ
ก็อยู่ที่เฮาตั้งเอานะครับถ้าเกิดว่าเฮาเฮาเฮาต้องการประมาณสามโลสิก็ประมาณสามสิบคนสามสิบถึงสี่สิบคนนะครับต่อต่อต่อรอบ
ได้กี่กิโล
แต่ถ้าเกิดว่าเฮาอยาก
ที่นี่
โอ้ขนมจีนอร่อย
ถ้าเล็กๆก็คือ
เออแล้วเอาเส้นขึ้นในทำไงล่ะครับปล่อยไว้นานไหมครับเนี่ย
โดยมันงานก็ว่า
เป็นไงเนี่ยนี่นี่กระชอนตัก
คือมันขึ้นมาเนี่ยมันก็คือว่าถือมันสุกแล้วครับแต่เกิดว่าขนม
ถ้ามันฟูอ่องร่อง
ก็เป็นกระชอนนะครับเป็นกระชอนตั้กถ้าเกิดบ้านเราก็เรียกว่าโตคุกปุกครับ
โอ
เขียดไม่ใช่เหรอ วาววาวบหลอดว่างั้น
อ๋อ
บผ่านแผน
กูเสร็จมาอีกว่ะ
ขาดจน
ห่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมือสิขาแม่งเดียวที่นี่
ไปตัดเอาไปตัด
นี่เราเราเราเอาแม่งมาล้างมันเย็นเลยค่ะ
ครับถ้าล่างว่าเย็น
ต้องรีบล้างใช่ไหมคะ
ถ้าล่างว่าเย็นกับเปรี้ยวแล้วครับเป็นขนม
อ๋อจะเปรี้ยว
เดี๋ยวได้กลับมาอีกเนี่ย
อยากกระชอนทั่วโลก
เอามาสิหมู
เรื่องลุงทีม
มานี่สิท้ายเอง
ไว้เพิ่ง
มาสิท้ายเองไปไปพิจารณา
อ้าวเลยแล้วจับหัวแล้วจับหัวแล้ว
ไปเฮ็ดก็บ่เฮ็ดดอก
มาเดี๋ยวกูจะถ่ายมึงมึงบ่มีรูปดิ
มึง
อ้าวลองหน่อยครับ อ้าว
ล้างมือก่อน
เชิญครับพรีเซนเตอร์ของเรา
มานั่ง
อ่า
เอาเฮ็ดแล้วแท้
พยายามจะก้มครับ
เอาครับ
พยายามจะก้มนะครับคุณหมู
นมเนี่ย
มันจะเป็นขนมจีนใส่นม
ตรงนี้มันเป็นบอก
อ๋อนี่เป็น
อืม
กับบรรยายบรรยายบรรยายหน่อยดิ
อันนี้ คือบ้าน บ้านเขาคือมาจับซิว อ๋อนี่ขอขอใช้สองภาษานะคะ
จับ จับหัวถ้าภาษาไทยเขาว่าจับหัวเส้น
ข้างหัว อันนี้อันนึงอันนึงประมาณกี่กิโลคะเนี่ย อันนี้คือตลาดหนึ่งโลนะคะ
ไม่ขายขาย
ใกล้ๆเลย
ขายกี่บาทเลย
นี่ยี่สิบสามบาทค่ะ
บาทโลละยี่สิบสามบาท
สดๆเลยค่ะใหม่ๆเลยค่ะ รับรองเดี๋ยวให้เบิ่งน้ำเลย เดี๋ยวให้ไปกล้าสิ นั่นเห็นบอกเป็นติ้วอยู่ นี่คือนักศึกษาของเรา หลังจากที่มาดูมาทำแล้วก็ลองชิมดูนะคะกลัวไม่อร่อย
อร่อยมากเลยครับ
อืมอร่อยไหม
อร่อยครับ
ทำเองใช่ไหมนวดเอง นวดเองทำเอง
ไม่ได้นวดครับ
แอบดูอ๋อ